You said there's no way the day should feel this short. As soon as one ends, the other starts.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับ เจแอน ในรายการน้ำลายสอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เจแอน พาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันที่ถนนพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่ง ก็มีร้านอาหารอร่อยๆเด็ดๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งค่ะที่เจแอนจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปลองชิมกันเด็ดมากๆขอบอก ตามมาเลยดีกว่าค่ะ
You get up and face it. Every day is a chance for redemption. Every day, every day. You said time moves fast, but you're still staying in part. As every chance takes off, you don't depart.
มาถึงแล้วค่ะ คุณแดงก๋วยจั๊บญวนค่ะ แหมแค่ชื่อก็น้ำลายสอกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูดีกว่านะคะว่าร้านนี้เนี่ยจะมีอะไรเด็ดๆให้เราน้ำลายสอกันบ้าง มากันเลยค่ะ
Every day, another one wasted. Every day, you get up and face it. Every day is a chance for redemption. Every day, every day. Every day, another one wasted. Every day, you get up and face it. Every day is a chance for redemption. Every day, every day. There's gotta be something more that gets me through the night.
มาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเมนูน้ำลายสอของเราในวันนี้นะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเจแอนเนี่ยสั่งอะไรไปบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะนี่เลยค่ะก๋วยจั๊บญวนพิเศษใส่ไข่นะคะ หน้าตาแบบนี้นี่เองนะคะ
You said
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นยำหมูยอนะคะ
as soon as one.
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บญวนธรรมดานะคะ ไม่ได้ใส่ไข่แต่ว่าจริงๆเขาก็มีไข่มาให้นะคะจะเป็นไข่นกกระทา ด้านนี้นะคะเป็น หมูยอเอ็นพริกไทยดำลวกจิ้มค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เครื่องปรุงเนี่ยไม่ขอนะคะ ขอชิมก่อนเลยว่ารสชาติของน้ำซุปเนี่ยจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้ขอบอกว่าไม่ได้เวอร์ไปเลยจริงๆ อร่อยมากๆ รสชาติของน้ำซุปเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ โอ้โหทานแล้วไม่อยากจะวาง แต่ขอวางไปทานอย่างอื่นต่อ นี่ค่ะ ยำหมูยอนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติของยำหมูยอที่นี่จะเป็นไงบ้าง ท่านผู้ชมคะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก รสชาติแบบว่า กลมกล่อมนะคะ แอบเคี้ยวผักชีไปนิดนึง โอเค ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ อันนี้เป็น เอ็นค่ะ เอ็นหมูยอ พริกไทยดำลวกจิ้มด้วย อันนี้ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน คุณผู้ชมคะ น้ำจิ้มเขาเนี่ย รสเด็ดจริงๆขอบอก โอ้ยอยากให้มาทานเลยอะมาเลยได้ไหมคะ <laughs> อร่อยจริงๆ โอ้ยท่านผู้ชมคะแต่ละอย่างนี่คือทำให้เจแอนอดใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ยังไงต้องขอทานก่อนแล้วกันละค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะติชมรายการเราหรือว่าอยากจะแนะนำเมนูน้ำลายสอของคุณมานะคะ ก็ติดต่อมาได้ทางที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วเจแอนขอตัวไปทานก่อนนะคะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ